จะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานไปงาน Human Clusive มาเนี่ยผมเจออะไรบ้าง แอบเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ ก็เอาไว้ฟังในวันหยุดตอนว่างๆแล้วกันเนาะไปเข้างานเป็น ITK Park Central World เนี่ยครับ ก็จะเจอบูธลงทะเบียนดูหนังสำหรับคนพิการทางสายตาเนาะอันนี้น้องทีมงานเขาลงทะเบียนให้ผมแล้วแหละ ก็เลยไม่ต้องลงทะเบียน แล้วระหว่างที่กำลังรอไปพูดเนี่ยครับก็มีน้องๆคนพิการทางสายตา3คนจับทีมกันมานั่งวาดรูปให้ ก็จะมีน้องสองคนเนี่ยมานั่งถามผมว่าผมเป็นยังไงผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรชอบทำอะไรแบบนี้ ระหว่างที่กำลังถามเนี่ยก็จะมีน้องอีกคนนึงที่เขาวาดรูปไปด้วย พอถามคำถามทั้งหมดออกมาแล้ว น้องคนที่วาดรูปเขาจะให้ดูว่ารูปของผมเป็นยังไง เขามองเห็นผมจากคำถามที่น้องๆอีกสองคนถามยังไงบ้างเนาะพอดูรูปแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแอบมีความหลากหลายในตัวเองเยอะเหมือนกันแหละเพราะว่าไม่ได้รวมเป็นรูปเดียวเลย แต่น้องเขาบอกว่าถ้าอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกันก็นับเป็นรูปเดียวกันแหละเนาะในตอนที่น้องเขาถามเนี่ยครับก็มีตอนหนึ่งที่คุยกันว่าเอ้ยเราก็เล่นเกมเหมือนกันนะ น้องเขาเล่นเกมอะไรอ๋อน้องเขาเล่นหมากรุกก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยคนพิการทางสายตาเนี่ยเล่นหมากรุกได้ด้วยเหรอก็เลยขอเล่นหมากรุกกับน้องเขาตาหนึ่งคือทำให้รู้เลยว่าถึงน้องเขาจะพิการทางสายตานะ แต่ว่าน้องเขาใช้มือถือได้ปกติเลย คือมันจะมีระบบฟังเสียงครับว่าเราจะกดปุ่มอะไรหรือว่าจะกดพิมพ์อะไรเนี่ยมันจะมีเสียงบอกในหูฟังน้องเขาเนาะน้องเขาใช้มือถือเหมือนคนปกติเลย มีการ add ไลน์มีการส่งลิงก์มา แล้วก็มานั่งเล่นหมากรุกกัน เอาจริงๆก็เป็น chess มากกว่าครับผม น้องเขาบอกว่าน้องเขาไม่ค่อยถนัดเพราะว่าปกติน้องเขาเล่นในคอมเนาะ ประเด็นสำคัญคือตอนเล่นเนี่ยทำเอาผมอึ้งมากๆจริงๆนะ เพราะว่าขนาดตาผมเห็นนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันเดินต่อไปมันจะกินตัวนี้ได้ ถ้าตัวนี้เดินไปตรงนี้อาจจะโดนกินอะไรแบบนี้ แต่น้องเขาไม่เห็นเลยนะครับ คือทุกตาที่เดินไปเนี่ยมันจะมีบอกว่าตัวนี้เดินจาก B1 ไป B2 หรือว่าจาก A2 ไป A4 อะไรแบบนี้สมมตินะ แล้วพี่นึกภาพว่ากระดานหมากรุกเนี่ยมันกว้างมากๆ แปลว่าน้องเขาต้องจำได้ทั้งกระดานนะครับว่าตัวไหนเดินไปตรงไหนแล้วบ้าง มีตัวไหนอยู่ที่ตรงไหนบ้าง คือแบบผมเดินเนี่ยบางตัวอยู่ก็โดนกินไปโดยไม่รู้ตัวนะว่าเฮ้ยมันมีตัวนี้อยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ น้องก็จำกระดานทั้งกระดานได้อะคือเก่งจนอึ้งจริงๆ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วก็เป็น session ที่ไปพูดของ Inclusive Talk ครับผม ในงานก็จะจัดในห้องเล็กๆครับ ที่มีที่นั่งคนพูดอยู่ 4 ที่นั่ง แล้วก็มีที่นั่งคนดูอยู่ประมาณ 20 ที่นั่งเนาะ ตอนผมเข้าไปเนี่ยก็ยังไม่มีคนหรอก แต่พอถึงเวลาที่เริ่มพูดเนี่ยคนก็มานั่งกันเต็มเลย ก็แอบตื่นเต้นนิดนึงดำเนินรายการด้วยการถามคำถามจากพี่นาอามินานะครับผม พี่เขาเป็นผู้พิการทางสายตา ส่วนคนที่ถูกถามเนี่ยก็เป็นพี่ไม้เป็นน้องเจนนี่แล้วก็เป็นผมเอง คือตรงนั้นเนี่ยจะมีทั้งผู้พิการทางสายตา ผู้พิการขาอย่างพี่ไม้ผู้พิการแขนแบบผม แล้วก็คนปกติที่ไม่ได้พิการอะไรเลยอย่างน้องเจนนี่ครับผม ก็จะมาคุยกันในมุมมองของความเท่าเทียม และความหวังของเราว่าอยากจะให้คนมองว่าคนพิการกับคนธรรมดาเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้น เอาจริงๆตอนที่พี่ๆเขาพูดกันเนี่ยครับก็มีหลายเรื่องที่ผมเพิ่งรู้มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ เช่นไวยากรณ์ของผู้พิการทางการได้ยินกับคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่เหมือนกัน หรือแม้แต่เรื่องที่บอกว่าภาษามือของไทยกับภาษามือของต่างประเทศก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะ อันนี้คือเพิ่งรู้ครั้งแรกจริงๆครับ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าพี่มายเนี่ยเคยเป็นผู้จัดการศิลปินมาก่อนเนาะ ก็เลยพูดเก่งมากๆอย่างไม่น่าแปลกใจเลย ก็ถ้าได้ฟุตของรายการที่เขาถ่ายเอาไว้ทั้งหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาลงอีกทีนึงก็รอกันนิดนึงนะครับ ก่อนจบงานเนี่ยครับก็ได้เข้าไปดูว่าคนตาบอดเขาใช้ชีวิตยังไงบ้าง แล้วก็ดูหนังสำหรับคนตาบอดเนาะ ภาพที่พี่ๆที่เขาพิการทางสายตาเห็นเนี่ยมันเป็นแบบไหน คนที่มีสายตาเลือนรางเขาเห็นแบบไหนบ้าง ก็จะมีภาพจำลองมาให้ดูครับ มันเหมือนกับเวลาที่พี่ใช้กล้องปรับโฟกัสเบลอๆแล้วก็ปรับให้ชัตเตอร์มันมืดลงมานิดนึง ภาพที่เห็นมันเป็นประมาณนั้นเลยครับสำหรับคนที่เขาสายตาเลือนรางนะ เห็นบอกว่าคนที่ตาบอดสนิทจริงๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นเหมือนกับแสงวูบๆคือไม่ได้เห็นว่าเป็นสีดำสนิทขนาดนั้น แล้วก็เขาทำงานศิลปะกันได้ด้วย คือสีที่เขาใช้เนี่ยครับก็จะมีกลิ่นของแต่ละสี เหมือนกับเขาจะดมกลิ่น แล้วก็รู้ว่าเขากำลังใช้สีอะไรอยู่ แล้วก็สามารถวาดรูปออกมาได้ ตรงทางเดินเนี่ยครับเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Braille block ถ้าพี่ๆนึกภาพไม่ออกนะครับ ก็ลองนึกภาพฟุตบาทข้างทางนี่แหละ ที่มันจะมีอิฐบล็อกสีเหลืองๆเนาะที่เป็นเส้นตรงๆกับเป็นจุดๆบล็อกที่เป็นเส้นตรงๆนะครับมันหมายถึงว่าสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้เนาะส่วนบล็อกที่เป็นจุดๆๆเนี่ยจะหมายความว่าให้หยุดให้ระวังข้างหน้าอาจจะมีอะไรหรือว่าซ้ายขวาอาจจะมีอะไรอะไรแบบนี้ ซึ่งเขาก็ได้ปิดตาครับผมแล้วก็เดินเกาะพี่คนข้างหน้า ลองใช้เท้าสัมผัส Braille block ไป แล้วก็เดินไปตามทาง บอกเลยครับว่าน่ากลัวมาก ผมท้าพี่ๆทุกคนที่ฟังมาถึงตอนนี้เลยนะ ลองหลับตาแล้วก็เดินไปบนฟุตบาทครับผม ลองไปเดินบน Braille block ดู ลองหลับตาดูว่าเส้นตรงๆ คือเดินตรงไปได้นะ จุดๆๆคือหยุดนะ ให้ดูว่าบล็อกต่อไปเป็นบล็อกแบบไหน หรือว่ามีอะไรขวางอยู่ไหมอะไรแบบนี้ ลองทำดูครับ ถนนเมืองไทยจะน่ากลัวมากขึ้นอีกหลายเท่าเลย แล้วทุกคนลองคิดดูว่าพี่ๆที่เขาพิการทางสายตาเนี่ยเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกแบบนี้ตลอดเวลา เขาต้องลำบากขนาดไหน แล้วการทดลองที่ตัวผมเองชอบที่สุดเลยนะครับ คือเขาจะมีกล่องครับผม แล้วก็ให้ล้วงลงไปในกล่อง ลองจับดูว่าในกล่องคืออะไร แล้วก็จะมีป้ายตั้งเอาไว้ เช่น วันนี้อยากจะล้างหน้า หยิบโฟมล้างหน้ามาหน่อย อย่าหยิบผิดเป็นยาสีฟันนะ อะไรแบบนี้ ก็พอหยิบขึ้นมาครั้งแรกปุ๊บกะเลยว่าเชฟแบบนี้ฝาแบบนี้ มันต้องเป็นโฟมล้างหน้าแน่ๆ ปรากฏหยิบขึ้นมายาสีฟันเลยครับ แล้วพี่ๆคิดดูว่าพี่ๆคนที่พิการทางสายตาเนี่ยเขาต้องใช้ชีวิตแบบนี้ทุกๆวัน เขาเก่งขนาดไหนใช่ไหมสุดท้ายก็ไปจบที่การดูหนังครับ เป็นหนังที่เล่าว่าพี่ๆที่เขาพิการทางสายตากันเนี่ยครับ พี่ๆเขาก็ใช้ชีวิต พี่ๆเขาก็ไปเที่ยวสวนสนุกกันปกติเลย เหมือนก็ปกติเหมือนเรานี่แหละ แค่บางอย่างอาจจะยากนิดนึง เช่นเวลาดูทะเบียนเนี่ยเขาก็ต้องคลำดูนะว่าตัวไหนคือตัวไหนอ่านว่าอะไรบ้างอะไรแบบนี้ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเราครับผม แล้วพอหลังจากจบการดูหนังแล้วครับเนี่ยน้องเจนนี่เขาออกมาบอกว่า รู้ไหมว่าที่นั่งดูหนังด้วยกันอยู่ในห้องนี้มีผู้พิการทางสายตาด้วยนะเขาก็ดูหนังได้เหมือนเราเลยครับ แต่รู้ไหมครับว่าเขาดูหนังกันยังไง คือจริงๆเนี่ยครับพี่ๆผู้พิการทางสายตาทุกคนเนาะเขาจะมีหูฟังมาอันนึง เป็นหูฟังที่อธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นในภาพนั้นบ้าง เช่น สมมุติว่าภาพที่เราเห็นนะครับเป็นพี่นากำลังทำความสะอาดห้องตามปกตินี่แหละ ในหูฟังของพี่ๆที่เขาพิการทางสายตาเนี่ยครับจะมีคำอธิบายขึ้นมาว่า นากำลังหยิบเครื่องดูดฝุ่นมาประกอบ หลังจากนั้นนำเครื่องดูดฝุ่นมาดูดฝุ่นภายในห้อง อะไรประมาณนี้เนาะก็คือจะทำให้พี่ๆคนที่เขาพิการทางสายตาเนี่ยเห็นภาพเดียวกับเรา ก็อันนี้ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความเท่าเทียมในอนาคตเนาะแล้วก็เป็นงานที่ดีครับที่ทำให้ตัวผมเนี่ยเข้าใจคนพิการคนอื่นๆมากขึ้นจริงๆ ครั้งนี้ก็ยาวหน่อยนะครับแต่ว่าอยากจะเล่าให้ฟัง อยากจะบอกว่าไปเจออะไรมาบ้าง แล้วก็คาดหวังจริงๆครับว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเข้าใจกันมากขึ้น ความเท่าเทียมจะมีกันมากขึ้นเนาะไว้ถ้ามีโอกาสไปพูดอะไรแบบนี้อีกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ